รู้จักกับทางบริษัทบางกอกแอสเซทมานานแล้ว มันมั่นใจอยู่แล้วว่าครับเพราะว่าเราเห็นรูปแบบในการตกแต่งบ้านของทางบริษัทนะครับ คือมันสวยอยู่แล้วล่ะ ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยพี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย รอแค่โทรบอกว่าขายได้แล้วเท่านั้น สวัสดีครับเพชรนะครับผมฝากขายบ้านกับบริษัทบางกอกแอสเซทนะครับกับคุณพีทจริงๆแล้วบ้านหลังนี้อยู่มานานครับเพราะว่าเป็นบ้านหลังแรกที่ซื้อเองอยู่มาน่าจะประมาณสัก6 ปีที่ขายบ้านนี้เพราะว่าจะเปลี่ยน พื้นที่ในการทำงาน ก็คือจะเข้าไปอยู่ในเมือง แล้วก็อยากกลับไปอยู่กับคุณแม่ด้วยก็เลยขายรู้จักกับทางบริษัทบางกอกแอสเซทมานานแล้วบางทีเรา search หาจากใน Google อย่างเงี้ยครับก็จะเจอบริษัทนี้ก่อนเห็นผลงานอยู่อะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าเกิดเราฝากขายกับตรงนี้เลยเนี่ยมันน่าจะได้เร็วแล้วเราก็ไม่ต้องเหนื่อย มันมั่นใจอยู่แล้วว่าครับเพราะว่าเราเห็นรูปแบบในการตกแต่งบ้านของทางบริษัทนะครับคือมันสวยอยู่แล้วล่ะก็คือว่าถ้าเกิดทางบริษัททำให้แล้วเนี่ยมันก็มั่นใจอะว่ายังต้องขายได้แน่ๆน้องเขาโอเคทุกอย่างนะคือดูแลให้พี่ทุกอย่างเลยคือพี่อยากได้อะไรอะตามใจทุกอย่างอะถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยพี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยทางคุณพีททางน้องๆเนี่ยก็ดูแลให้ทุกอย่างไม่ต้องทำอะไร <laughs> รอแค่โทรบอกว่าขายได้แล้วเท่านั้น คือถามว่าจริงๆใจหายนะแต่ว่าก็รู้สึกดีครับคือเหมือนกับตัดภาระเราไปสักอย่างหนึ่งก็ดีใจกับเจ้าของใหม่ด้วย ฝากขายบ้านกับบริษัทบางกอกแอสเซทนะครับเราไม่ต้องเหนื่อยนะครับไม่เสียเวลาที่เราจะต้องไปตามหาลูกค้าหรือไปประกาศหรือโพสต์ขายเนี่ยฝากกับทางบริษัทเลยบริษัทเป็นคนดำเนินการให้เราหมดเราแค่รอฟังข่าวดีอย่างเดียวเท่านั้น ครับผม
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ